อาสาพยายามจะปั๊มหัวใจอย่างที่บอก
อร่อยไหมคะ
ทีมข่าวก็ประสาน 1669 เพื่อจะส่งรถฉุกเฉินและทีมแพทย์
อืมก๋วยเตี๋ยวอร่อยจังเลย
และพยาบาลเข้ามาดูแลกันอย่างเร่งด่วนเพราะมันวิกฤตจริงๆและเจ้าหน้าที่ 1669 ก็ประสานกับโรงพยาบาลศิริราช
อืมอ้าว
ให้เข้ามาช่วยเหลือ เนื่องจากอยู่ใกล้กับบ้านผู้ป่วยมากที่สุด
เก่งจังเลย
ระหว่างนั้นก่อนที่ศิริราชจะมาถึง
เก่งจังเลย
ก็แนะนำว่าให้ปั๊มหัวใจคุณยายอย่างไรจนกว่ารถพยาบาลจะมาถึง
อืม ใช้ส้อมก็เป็นด้วยดูสิโหกินหมูด้วยเหรอคะหมูหมูเหรอ
พร้อมทั้งแนะนำการปั๊มอย่างถูกวิธีเพื่อจะยื้อชีวิตให้มากที่สุดเลยนะฮะ
อือหือ
ว่าขนาดหลานเรากังวล
อ้าม
คุณ
น้อยๆลูก
ผมก็รู้สึกตัวอยู่ครับแต่เริ่มออกปาก
เคี้ยวเคี้ยวให้หมดก่อนลูก
อยู่ประมาณ 90% ครับแล้วก็อาทิตย์ว่าให้รีบเอามาวัดตัวครับแล้ววิ่งมาผมเข้ามาเลยเจอครับ
อือหือ
แต่ผมบอกว่าตอนที่ออกดูกล้องครับ
อืมอืมอืม ค่อยๆเดี๋ยวแทงปาก
ยายไม่ดิ้นเลย ไม่ขยับตัวเลยผมบอกว่ารีบออกมาดูด่วนเลยครับเนี่ย ตอนที่เราปั๊มยายยังรู้ตัวตอนนั้นอยู่ยังนั่นอยู่ครับผมก็อาบน้ำข้างนอกครับ
อ้ำ โหอร่อยจังเลย
ไม่พูดครับแต่ครับ
อร่อยไหมคะ บอกก่อน
คุณขยับตัวนะครับเนี่ยตัวอยู่นี่ครับยังรู้ตัวยังนั่นอยู่ครับแต่ผมเห็นว่าคุณคิดว่าการด่วนที่มาดูครับเนี่ย
อร่อยไหม บอกแม่ที่อร่อยไหม อร่อยไหมคะ หนู อือหือ น่าจะอร่อยแหละกินหมดเลย
คดีนี้ใช้เวลา7 นาทีซึ่งก็ถือว่าไม่ช้านะฮะ ศิริราชก็มาถึงส่งทีมแพทย์ และสอบถามหาญาติของคุณยายหลังแต่มาเกิดเหตุการณ์ฉับพลันทันใดแบบนี้
โอ้แล้วนี่กินอะไรคะเนี่ยอร่อยจังเลย
หลานชายบอกว่าตอนเที่ยง 40 นาทีก็คือก่อนหน้าประมาณสัก2
อร่อยไหมคะ
ชั่วโมง
อ
หลานยังเพิ่งไปืใส่ชุด
ม อร่อย
PPE ขึ้นไปอาบน้ำเช็ดตัวและเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับคุณย่า
อร่อยอร่อย
เพื่อรอเวลาจะไปบุษราคำซึ่งตอนนั้นย่ารู้สึกตัว
อืมเก่งจังเลยเก่งจังเลย
จากนั้น
โอ้ใช้ส้อมก็เป็นด้วยโอ้โห
ก็ลงมาสู่ห้องพักของย่า พอบ่ายโมงครึ่ง หลานชายก็คือแฟนของตนเนี่ยดูกล้องวงจรปิดที่ติดในบ้าน
ปวดลูก
และพบว่าคุณย่าก็ยังขยับตัวเท้า
เดี๋ยวแม่เช็ดให้